มาแล้วมาแล้วโตเดียวอีแม่ใหญ่เอาพดไม่ตีไว้ก็บ่ฟัง ขอฝากไว้ในเด้อละครพื้นบ้านแครอท
ครับพี่น้องครับ นี่ผมกะ ครับพี่น้องครับ ผมก็อยู่ โรงน้ำตาล ตลาด โรงน้ำตาลครับ เป็นตลาดใหม่เนาะครับเนาะ นี่ผมก็อยู่แถวโลตัสนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ถนน ก็อีพานพี่น้องเข้าไปเบิ่งอ่า ไอ ในตลาดเนาะครับเนาะ นี่ นี่ก็แม่นถนนอ่า นี่มาทางโรงน้ำตาลครับ อีกฝั่งนี่ก็อี มาจากทางชุมแพครับพี่น้องครับ นี่อยู่ตลาดนี่ก็อยู่อ่าตรงที่โลตัสเท่านี้แหละครับโลตัสโลตัสน้อยครับโลตัสน้อย นี่เป็นโลตัสโรงน้ำตาลครับพี่น้อง อันนี้ก็มีอ่า ขายของอ่า ยี่สิบบาทมั้งครับ มีของทุกอย่างครับพี่น้องเบิ่งตรง ครับผม ไปพาพี่น้องเขาไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งทางไหนไปเบิ่งว่า อ่า อ่าเป็นของยี่สิบบาทครับพี่น้อง นี่ถนนก็ ฝนตกใหม่ๆมั้งเนี่ยพี่น้อง โอ้ ทางขึ้น นี่เป็นตลาด ตลาดโรงน้ำตาลครับเป็นตลาด โอ้ถูกเป็นอย่างน้อเนี่ยเนาะมองนี่เนาะ ครับ นี่ ทางกับเขายากเป็นฮอดบวกน้ำพี่น้องบวกน้ำ ทางเขายาก ครับ นี่มาขายเขาพี่น้อง เอ้าเพิ่นทุบเฮ็ดหยังน้อเนี่ยเนาะ โอ้ เอ้า ห้องนี้เป็นใคร นั่นโอ้นี่ไหม อ่า ขนมสายไหมโอ้ เอ้ยอยู่ๆเด็กคือทุบทุบมือ มองนี่ไหม คือทุบ เออ อ๋อเพิ่งมานี่เต ครับ อยู่ดีๆคือทุบจันดอกเอ้าทุบไปยังไงจันดอก ครับ อ๋อมีทุกอย่างอันนี้อย่างเนี่ย
อันแมงจักจั่นอ่อนจ้ะ
แจกกระจันอ่อน
แม่น
โอ้มีกุ้งฝอยบ่ยุ่งไงคือกุ้งฝอยเนอะ
บ่ได้เอามาแม่จ้ะร้านได้อยู่ได้ฉันลืมฉันลืมเอามาขาย
อยากกิน แม่นบ่
แม่น
อยากกินกุ้งฝอยไหม อยู่ตั้งใดในนี่เนาะ
เดี๋ยวจ้ะทางไหนล่ะจ้ะทางไหนล่ะ
แม่นบ่เดี๋ยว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 สันพอดีโอ้นี่ไปหามาเองตีเนี่ยหรือยังไงเนี่ย
ไปซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นจ้ะซื้อเพิ่น
ไม่กล้า ซื้อเพิ่น ซื้อซื้อ
รับซื้อเพิ่นอยู่เคียน อยู่ทางเคียนอุบลรัตน์
อืมอันนี้เป็นถ้วยเป็นถ้วยจะได้เท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ผู้ใดเนี่ยมาจาก
เป็นถุงอ๋อมาหลายมื้อละยายครับครับครับไปไหนเนี่ย บักแขกมาเรื่อยบ่
บ่บ่มาจากเทศ
เฮ้ออ๋อ อันนี้ก็คือกันเตี๋ยอันนี้คือกันเตี๋ย
อันนี้ร้อยหนึ่งจ้ะปลารส
โอ้ โอ้เฮ็ดเป็นแผลแผล เอ้าอันนี้บ่แม่นปลารสติ
ปลารสคือกันจ้ะเอาออกจากในถุงโชว์ให้เพิ่นเบิ่งอันนี้ <laughs> อันเดียวกันละจ้ะ
อ๋อ ว่านี่เป็นนี่ปลาอย่างเนอะเป็นไลายๆหนึ่ง
ปลาลาดบ้านเฮาจ้ะหาลางคนเอิ้นปลากระทิงจ้ะ
ปลาหลาดติเขาเอิ้นปลาหลาด ปลากระทิง อ๋อ
เอิ้นปลาลาด
นี่นะพลก็มีของนั่นมาหลายเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ครับ ก็มีของกินทุกอย่างกันเด้พี่น้อง <laughs> โอ้นี่แม่ก้า นี่ของหวานเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะโอ้คนขายของหลายอย่าง ครับ
ได้สุดอย่างน้อยน่ะนะ
ฝั่งนี้ก็ ไอ้ นั่น ครับ
จ้าเธอเอาก่อนไป
อ๋อเป็นไส้ตันลวกจิ้มพี่น้อง อันนี้ก็ ไส้ตันลวกจิ้มท่าน ชุดละสองร้อย อืมไส้ตันเป็นไส้ตัน ครับ บ่แม่นไลฟ์สดถ่ายคลิป ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปอ๋อของก็มีหลายอย่าง
ว่าแม่นเจ้าอันทายไปให้ลูกค้าได้ซื้ออาหาร
นั่นผมไปถ่าย กลับเบิ่งกับเพิ่นกับเบิ่งอยู่เลยล่ะผมลงในบ้านของเพิ่นกับเบิ่งเข้าไปเบิ่งเด้อ แครอทละครพื้นบ้าน YouTube อ่ะอีเห็นเจ้าอยู่ อีเห็นก็อีเห็นเจ้าเนี่ยตลาดผมไปตลาดชุมแพมาเพิ่นก็พอเพิ่นไปไทยไทยตลาดก็อันนี้เป็นตลาดไม่เพิ่นเป็นได้จากปีแล้วนะอยู่โรงน้ำตาลเนี่ย
อุ้ยหลายแล้วจ้ะ
สิบกว่าปีได้บ่
แต่ฟังนั่นมันจะปีแล้วก็ย้ายมานี่อีกจ้ะ
แม่นบ่มันเป็นพังนั้น
จ้ะฟังหน้า ข้างธกสน่ะ
อ๋อ ผมก็ว่ามันติดก็เป็นแต่มันเกิดมาเนี่ยมันประมาณยี่สิบปีได้เด้เนาะแม่นบ่มันก็อยู่ฝั่งนั้นพร้อมแม่นบ่
ยี่สิบกว่าแล้วหนูว่า
ยี่สิบกว่าแต่ก่อนก็บ่มีตลาดเป็นขายกันเองเนาะแต่โรงงานมาตั้งก็ สี่สิบปี
จ้ะ
สี่สี่สิบ ประมาณสี่สิบสามสิบกว่า เกือบสี่สิบปี ครับ
ผมเรียนงานอยู่โรงงานก็ยี่สิบปีแล้วนะ
<laughs> ครับ ยิบมาซื้ออยากไปได้เบิ้งกล้องกุ้งฝอย กุ้งฝอย ตลาดก็มีทุกอย่างกันนะครับตลาดโรงน้ำตาล เนาะ อันนี้องุ่นไร้เม็ดดิ ครับองุ่นไร้เม็ด แครอทละครพื้นบ้านเราไปเบิ่งครับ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  กุ้งฝอยอยู่หม่องใดเนาะกุ้งฝอยเนี่ยเนาะ แน่ ทั้งหน้าติ
ที่คนขายลาบน่ะ ลงไปเลย เลยข้างปลาเผานั่นน่ะ พี่เป็น
ขายลาบ
สวัสดีครับผม
เออว่ากุ้งฝอยไหม
กุ้งฝอยหมดครับผมหมดแล้วครับ
เอา
หมดแล้วพ่อ <laughs> ได้มาว่าหลายมื้อนี้ครับผม
มองใดมีขายอีกนี่
มีหมุงเดียวนี่แหละครับผม
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย
หมดแล้ว ไม่ได้กินแล้ว
บ่ขายขายขายเป็นจังไดบุเนี่ย
ขายชุดละสี่สิบบาทครับผม
บ่แม่นไอ้ไอ้ไอ้กุ้งฝอยแหมกุ้งฝอยบ่บ่กุ้งฝอยซื่อๆน่ะ
กุ้งฝอยซื้อโลละสี่ร้อย
บ่แม่นบ่หลายปานนั้นไอ้ไอ้กุ้งแต่ว่า มัน มันบ่ทันได้ปรุงจังซี่นะ
โอ้ชุดละสี่สิบบาทครับผม
อ๋อชุดละสี่แบบ
ชุดละสี่สิบ
แต่บ่ทันได้ปรุงเด้
แม่นครับผมแยกแยกเครื่อง
เออ
มีแยกเครื่องปรุงต่างหากกุ้งต่างหากเครื่องปรุงต่างหาก
ผมว่าเอาไปขัวกินซื่อๆนี่นะเอออยากได้ไปขัวกินนั่นเด้
ครับผมปัญหานะพ่อนะ
เออวันน่ะโอ้ยอยู่หม้องนี้แหละติ
แม่นมื้อนี้ครับ
ผมไปหาซื้อหม้องใดก็บ่มีเนาะ
มีแล้ว มีมื้อนี้มื้อเดียวครับผม
อ๋อดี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  แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็คัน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 บ่ปรุงเครื่องก็เอาเอาซื้อก็ว่ากันไป
แม่น
มันมีอยู่บ่
มีครับพ่อ
อืมครับครับครับ โอ้อันนี้อย่างเนี่ยของมันบ้านเนาะที่ตินอันอันนี้อันนี้อย่างเนี่ย
ไอ้เจ้าปลาทูแมงดาว่า
เจ้าปลาทูแมงดา
ครับผม
อ๋อเจ้าปลาทูแมงดา ถุงละสิบบาทครับพี่น้อง ตามที่จริงก็เมื่อวานนี้ผมไปตลาดไอ้นั่นเนาะตลาดชุมแพ
ชุมแพ
มีมีมีคือคือกันนี่แหละ มันก็แล้วแต่หมองเนาะแม่นบ่ นี่ ลาบ
มีลาบเนื้อลาบเป็ดผ้าหมูครับ
ลาบเป็ดผ้าหมู ครับเดี๋ยวผมมีย่างเบิ่งกัน
ครับผม
โอ้